สวัสดีนะคะทุกๆคนมากันอีกแล้วนะคะดึกดึกเดินเดินนะคะ ยามดึกกันเลยนะคะเพื่อมีสมาชิกรอนะคะ นะ มีเวลาว่างก็ มา ทำคลิปให้นะคะ10บนยังเด่นเหมือนเดิมที่21786นะคะ นะยังเด่นอยู่ที่ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะ VIP นะคะอันนี้217 218 216นะคะ นะก็กันกับหัวเอานะคะไม่เด่นกับหัวแต่ว่าถ้ามันหนีเรานี่ก็ ถือว่าดวงนะคะถ้าไม่ดักไว้นะคะ ตัวนี้ก็สายรูดนะคะ สายรูดก็เอาที่2กับ7นะคะ ฟัน2ค่ะวันนี้ฟัน2นะคะ นะเด่นตัวนี้แหละนะคะ นะเลขมันก็ต่ำนะคะเลขต่ำอาจจะ21นะคะ เลขต่ำเลยอย่าเบิ้ลแล้วกันนะคะ ถ้าเบิ้ลถือว่า ไม่รอดนะคะถ้ามาเบิ้ลนะคะเพราะว่า ถ้าใครดักเบิ้ลไว้ก็โอเคนะคะ แต่เบิ้ลก็มาบ่อยนะคะช่วงนี้นะคะ ตัวนี้ก็เด่นประมาณนี้เลยนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะนี่ นะคะ ขอให้แตกแล้วกันนะคะวันนี้ให้แค่3ชุดนะคะ นะให้3ชุดนะคะเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้นะคะ นะ มาลุ้นกันอาจจะดึกๆนะคะ นะออกดึกๆนะคะน่าจะเป็น VIP อย่างเดียวนะคะ นะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะตัวนี้ตัวเลขแม่นๆของเราก็จะเป็น10บนนะคะ10บนของเราก็พรุ่งนี้วันที่5นะคะเดือน12ปี64นะคะ ดาวโจนส์รวมนะคะถ้ามี VIP อย่างเดียวก็จัดแค่ VIP นะคะ ถ้ามีธรรมดาด้วยก็จัดธรรมดาไปด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะผิดถูกประการใดนะคะไม่มีใครทราบนะคะ นะตัวนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันเอานะคะ นะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะไปแล้วค่ะอากาศหนาวและรักษาสุขภาพกันนะคะ วันนี้หนาวมากนะคะเย็นเยือกเลยลบ วันนี้องศา14องศาพรุ่งนี้จะหนาว13องศานะคะเห็นว่านะคะ กรมอุตุว่า13องศาพรุ่งนี้ค่ะ14นี้ก็เย็นเยือกแล้วเนี่ยค่ะ นะลมโชยออกมาจากหน้าต่างนี่รู้เลยนะอย่างกับช่องฟิตนะคะ นะรักษาสุขภาพกันนะคะ นะช่วงนี้ก็ดักยาแก้แพ้ไว้เลยนะคะ นะได้ผลนะคะได้ผลค่ะ นะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย มาดูลูกๆเรานอนหลับสบาย